สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า Hiyou ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนี่ คอลเลกชันขวัญใจสว เนี่ย ขวัญใจสวก็หมายความว่า ขวัญใจนะครับ ทรงขวัญใจสูงวัยนะครับนี่นะครับ วันนี้นะครับมาทั้งหมดอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่แบบนะครับสี่แบบนะครับสี่ทรงนะครับนี่ขวัญใจสวนะครับนี่ทรงนี้นะครับเราเริ่มมาจากทรงแรกก่อนนะครับ ขวัญใจสวทรงแรกนะครับจะเป็นทรงนะครับหน้าม้าปัดแบบนี้นะครับแน่แล้วก็พี่ดาวหมุนให้หน่อยนะครับแล้วก็จะเป็นเคลียร์ไหล่นะครับเคลียร์ไหล่แล้วก็จะเป็นดัดลอนนะครับ ดัดลอนปลายนะครับก็คือไม่ใช่ปลายนะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะนี่ดัดลอนปลายประมาณครึ่งหนึ่งลอนข้างหลังก็จะเป็นลอนประมาณแบบนี้นะครับเป็นลอนลอนใหญ่แบบนี้นะครับแต่ลอนนี้เราไม่ควรจะหวีนะอ่าลอนนี้เราจะเราควรจะมีเอ่อเอ่ออาจจะซื้อแถวร้านทั่วไปลักษณะแบบนี้จะเป็นครีมแบบนี้ใช่ไหมครับนี่อ่า นี่มา ไม่มีละอ่าเป็นครีมแบบนี้ใช่ไหมครับเวลาเซตทรงนี้นะครับก็อันนี้ผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็จับแบบนี้เห็นไหมครับนี่ก็จับแบบ นี่นะครับจับเขาเรียกว่าการจับลอนอย่างนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมเขาไม่ใช่หวีนะครับจะหวีเฉพาะด้านบนเฉยๆนะครับนี่เนี่ยเนี่ยก็คือขยำขยำเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นทรงลอนประมาณแบบนี้นะครับพี่ดาวหันหน้ามาหน่อยนะครับด้านหน้าก็หวีได้นะครับก็เอาหวีเนี่ยมาหวีได้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นวิกครอบสวมนะครับผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์วิกครอบสวมนะครับสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเด็กๆใส่ก็ก็สวยด้านล่างดีเหมือนกันนะด้านหน้าก็ด้านหน้าเราก็ใช้หวีปกตินะหวีนะครับผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พิสูจน์ได้นะครับครอบสวมทั้งศีรษะไม่มีการทอนะนี่แต่หนานะครับเพราะว่าทรงเนี่ยมันมีการดัดลอนนะอ่าสำหรับทรงนี้นะครับปกตินะครับถ้าใครสนใจนะครับปกติราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าเอานะครับลดเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับทรงนี้นะครับนี่นะครับหนาผมหนามากเลยนะครับเพราะว่าดัดลอนนะครับนี่ดัดลอนนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบลอนก็ไปยืดได้นะครับเพราะว่าเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสีจะออกเป็นสีดำธรรมชาตินะครับพี่ดาวลองหมุนหน่อยดิหมุนโชว์หุ่นหน่อยแน่นะครับวิธีการหวีหรือว่าวิธีการจัดทรงตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือขยำขยำเอานะครับข้างหลังลอนสวยมากนะครับนี่นะครับก็คือประมาณ แบบด้านหลังในประมาณกลางๆแบบนี้นะครับนี่ทรงแรกนะต่อมานะครับยาวไปแล้วก็มาดูสั้นนะครับสั้นทรงนี้นะครับทรงนี้นะครับก็คือจะดัดหยิกนะครับด้านบนนะครับสำหรับสวทั้งหลายนะครับดัดหยิกด้านบนด้านหน้านี่จะเป็นปอยหน้าม้าหน่อยทรงนี้ขายดีมากนะครับแต่มีแค่สีเดียวชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทรงนี้มันเหลือชิ้นสุดท้ายพี่ดาวหมุนหน่อยเร็ว นะครับจะดัดหยิกทั้งหัวและข้างหน้าก็จะมีหน้าม้าออกมานะครับนี่จะหยิกหยิกนะครับเวลาเซ็ตก็เหมือนกันนะครับก็ใส่ครีมเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้แล้วก็ขยำขยำเอาอย่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ลอนของมันเห็นไหมครับอันนี้ขาวๆนี่เราก็ขยำไปเลยเพราะมันเป็นไอตัวตัวเซตลอนนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสีดำมีอันเดียวนี้นะครับเราจัดให้นะครับ สามเก้าเก้าศูนย์ เลยนะครับสามเก้าเก้าศูนย์นะอ่าต่อมาสองทรงนี้นะครับนี่คือทรงเดียวกันนะแต่คนละสีนะครับอันนี้จะเป็นสีดำธรรมชาตินะครับสีดำธรรมชาติจะเป็นสีดำธรรมชาติของสวนะอืม ดำธรรมชาติของสวหมายความว่ามันอาจจะมีหงอกปนนิดๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะเป็นแบบน้ำตาลแบบก็คือแบบเน้นแบบ อายุเยอะแล้วนะครับอ่าก็จะมีหงอกปนนิดหน่อยนะครับสีแบบซีดๆหน่อยนะครับก็ให้มันก็คือเราทำอย่างนี้นะเพื่อความเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้จะเป็นทรงแบบคุณนายนะนี่เห็นไหมก็คือจะเป็นดัดหยิกทั้งหัวเลยนะครับอันนี้สีออกสีแบบน้ำจริงๆเหมือนน้ำตาลเข้มเนาะเออน้ำตาลเข้มนะพี่ดาวลองหมุนหน่อยเร็วแล้วเวลาเซ็ตเวลาลูกค้าใส่นะครับเห็นไหมครับลอนมันจะหยิกทั้งหัวปัดไปด้านหลังลูกค้าก็จับลอนเซ็ตปัดปัดไปด้านหลังนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับอันนี้ทรงสั้นนะนี่นะครับทรงนี้นะครับมีสองสีนะครับลูกค้าจะใช้หวีแปรงใหญ่หรือว่าหวีแบบหวีกลมๆอย่างนี้นะครับหวีก็ได้นะครับอย่างเงี้ยเงี้ยหวีอย่างนี้นะครับก็หวีไปอย่างนี้ตอนหวีแล้วก็ม้วนม้วนไปนะครับครอบทั้งศีรษะเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ สำหรับทรงขวัญใจสวนะครับอ่ามีทั้งหมดสองสีนะอันนี้จะเป็นสีโค้กสีโค้กสีจริงมันจะไม่สว่างเหมือนในกล้องนะสีมันจะออกเป็นเหมือนแบบมะเหมี่ยวหน่อยแดงๆหน่อยนึงนะครับแต่มันก็ไม่แดงเยอะนะมันก็ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดนะครับอ่าเพราะว่าอ่าสวบางท่านเนี่ยก็อยากจะมีผมที่แบบมีสีหน่อยนะครับก็ตัวนี้เลยไหมครับสวยนะครับมันจะปัดปัดไปด้านหลังนะพี่ดาวหมุนหน่อยเร็วเห็นไหมนี่เห็นไหมอ่าอันนี้คือการตีลอนออกมานะครับลอนก็จะเป็นคลื่นแบบนี้นะครับนี่ใช้หวีแบบนี้นะนี่จะดีนะครับเวลาลูกค้าหวีลูกค้าก็หวีปัดมาด้านหลังแบบนี้นะครับจับจับนะครับผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับนะมีสองสีนะทรงนี้นะจัดไปเลยนะครับชิ้นละนะครับชิ้นละนะครับ สี่เก้าเก้าศูนย์ นะครับสี่เก้าเก้าศูนย์นะครับสำหรับ ทรงนี้นะครับเห็นไหมครับสวยมากเลยนะครับทรงคุณนายนะครับนี่สี่เก้าเก้าศูนย์นะครับจัดไปนะครับมีสองสีนะนี่นี่นี่นะครับนี่แล้วเวลาเซตก็เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะครับก็คืออ่าใช้อ่าครีมนะครับจับลอนเซตเซตเซตเลยนะครับนี่พี่ดาวลองจับหมุนสองอันซิสองสวยมากเลยเนี่ยอืม สำหรับเอ่อ คุณหญิงแม่นะครับหรือว่าใครสนใจนะครับก็สั่งเลยนะสี่เก้าเก้าศูนย์นะครับลอนมันก็คือแบบประมาณว่าเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับนี่ดำธรรมชาติก็คือน้ำตาลเข้มๆนะครับอันนี้สีมะฮอกกานีนะครับนี่สวยมากเลยนะครับทรงสุดท้ายนะครับถ้าไม่อยากได้ฟูเยอะนะครับไม่อยากได้ฟูเยอะอยากจะประมาณว่าสีน้ำตาลทองแบบแสกข้างๆนะครับด้านด้านข้างจะเป็นลอนๆปัดๆแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับทรงนี้เลยนะครับก็คือเป็นการซอยนะครับอ่าซอยลงคอนะครับลงคอด้านหลังเป็นซอยสไลด์นะครับลากไซนะแต่ข้างๆเนี่ยจะเป็นการแบบปัดๆมาด้านข้างเห็นไหมครับนี่ปัดๆนะครับแต่ทรงนี้นะครับเราจะทำขอบหน้าบางนะครับเห็นไหมครับขอบหน้าบางเพราะว่าเรามีการทอด้านหน้านะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีการทอแสกด้านข้างด้วยนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยจะมีทอด้านหน้าแล้วก็มีทอแสกนะครับตรงนี้นะครับจัดไปนะครับ ห้าเก้าเก้าศูนย์นะผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ดาวหมุนอีกหน่อยดูด้านข้างอีกหน่อยนะครับจะเน้นแบบว่าข้างบนเรียบๆหน่อยนะครับแล้วลอนไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับนี่นะครับทรงนี้นะครับชอบทรงไหนก็จัดไปได้เลยนะครับนี่ขวัญใจสวนะครับรับรองนะครับผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพิสูจน์ยังไงเวลาหลุดเส้นสองเส้นเนี่ยลูกค้าก็ลองเอาเผาไฟดูนะครับผมก็จะแตกเป็นผุยผงนี้นะครับเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะร้านเรามีหน้าร้านนะครับลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับหรือโทรติดต่อได้นะช่วงเวลาเปิดนะครับ แปดโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า แปด สาม หก หนึ่ง สาม นะครับอ่าใครอยู่เชียงใหม่ก็แวะมาดูได้นะแต่ถ้าเกิดสั่งออนไลน์ก็จะได้ส่งตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ